It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสิริโชค .n อีกแล้วนะคะ เห็นแต่งตัวอย่างนี้นะคะอาจหลายคนอาจจะงงว่าช่วงบนจะไปไหนนะคะ ช่วงบนก็ อันนี้จะไปคาเฟ่ค่ะ แต่ว่าพอดีว่าเปลี่ยนแผนนิดหน่อยก็คือเราก็จะไปตกปลากันนะคะนี่ค่ะ เราจะไปตกปลาที่ไหนกันนะคะ
สมุทร
สาคร แล้วก็ไปกันเลย นี่นะคะ ระหว่างทางไปฝนก็ตก
เออรู้แล้วจะชวนใคร
ฝนก็ยังไม่เลิกตกนะคะ สิบโมงกว่าเลย เฮ้ย นี่นะคะถึงแล้วนะคะ แล้วก็คนตกปลากันเยอะเลย นี่นะคะ ก็ถึงแล้วเนี่ยนะคะมานิดารีสอร์ทรีสอร์ทฟาร์มนะคะ เอาร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยหนึ่ง
นี่นะคะเราจะไปจุดพักคอยกันนะคะ ซึ่งเหมาไปเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อยบาทจุได้ยันตั้งแต่เช้ายันสองทุ่ม เอากุ้งเหรอคะ อ๋อ แล้วว่ากุ้งอะนะ เอาให้เรากินกับส้มตำมั้งง่ายกว่าอีก ค่ะมาถึงช่วงรีวิวห้องที่เราอยู่กันนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เข้ามาก็จะเจอโซฟานะคะ แล้วก็ทีวี แล้วก็จะมี โต๊ะทำงานนะคะ ก็มีพัดลมมีแอร์ โอ้โห ขึ้นดี ตอนนี้ก็เที่ยงห้าสิบสามแล้วนะคะ
เที่ยงสี่แปด
ห้าสาม โอ้โห พักเติมพลังกันก่อนนะคะข้าวไข่เจียว ต้มยำนะคะข้าวผัดหมูนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมี ห่อหมก หอยแมลงภู่
เดี๋ยว ตกได้เดี๋ยวจะมี ห่อหมกปลาพงอีก
ขิง แต่เรายังซื้อต้มยำปลากระพงเขากินอยู่เลยนะ
บอกเขาใหญ่ไป ตาหาเหยื่อไม่เจอ
แต่ดีนะบรรยากาศดีอะดูดี ดีโคตรอะโคตรดี โอ้โหดูดิ คนมาตกปลากันเยอะมากเลยนะ ที่จริงอะถ้าเรามาแล้วฝนไม่ตกอะเราไม่ต้องจองห้องพักคอยก็ได้เนาะ เนี่ยตกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยเดินตาม
เนี่ย
เนี่ยค่ะตรงนี้
ตรงข้างบนที่กินข้าวเขาก็ตกได้
อืม
เราไม่รู้ไง
เรารู้ นี่ค่ะได้แล้วนะคะห่อหมกหอยแมลงภู่เดี๋ยวมาชิมกันว่าอร่อยไหม หลังจากที่เราตกทุ่นไม่ได้ผลนะคะเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นตกหน้าดิน ตอนนี้นะคะก็ห้าโมงกว่าแล้ว อืมแต่เราเหมาห้องใช่ไหมคะเราก็เลยต้องออกตอนสองทุ่มแต่ก็ดีนะเพราะว่า มีที่แบบโซฟาให้นอนพักผ่อนข้างหน้าก็มีเป็นตาข่ายใช่ไหมคะก็ก็โอเคก็โอเค แต่เสียดายเดี๋ยววันนี้มันอากาศเย็นถ้ามันอากาศร้อนนิดนึงก็อาจจะได้เปิดแอร์แล้วก็นี่ค่ะก็สั่งอาหารเย็นมาแหละ อาหารเย็นย้ำว่าอาหารเย็นไม่ใช่อาหารค่ำนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันต่อถ้าอาหารมาแล้วนะคะ แทนก็อาหารมาแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้ตอนนี้มาแค่อย่างหนึ่งคืออีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวกะเพราหมูไข่ดาวนะคะอันนี้เป็นซุกี้หมูเมื่อกี้แอบลองชิมแล้วคืออร่อย อร่อยที่สุด ในยาม กี่โมงนะ <laughs> สิบเจ็ดสิบเจ็ดขอให้มีคนคิดถึงเราเอ๊ะเป็นยังไงล่ะจ๊ะ <laughs> ค่ะ นี่กับบรรยากาศชิลๆอยากไปนั่งข้างนอกเหมือนกันนะคะแต่ว่า หนาวอยู่ข้างในดีกว่า แกข้าวแมนมาแล้วอ่ะ แล้วเคยเคยเป็นไหมอะว่าแบบ ของเขาอะมันน่ากินกว่าของเราอะ ดูนี่สุกี้อะก็อร่อยอะแต่ว่าแต่ว่าอยากกินอันนี้ นู่นนะคะคุณชายเรานะคะอยู่ตรงโน้นนะคะดูเห็นไหมอะ ตรงไหน นี่เอาตรงไหนตรงนี้นี่เห็นไหมตรงนี้ ไปได้ไปเร็วๆนะคะ มาแล้ว เออแบกปลาไหวไหมคะ โอ้ กุ้งให้ปลามันกินมั่งก็ได้ <laughs> โอ้ย ไหนดูสิคะที่พ่อเอาอุปกรณ์มาให้ <laughs> โล่ง
ไม่ได้ลงน้ำเลยดีกว่า
เหลืออีกหนึ่งชั่วโมงนะคะที่เราจะอยู่ที่นี่ได้แล้วก็สองทุ่มก็ต้องมุฟออกแล้วนะคะเพราะว่าเวลาเขาให้ถึงแค่สองทุ่มก็ วันนี้ผ่านมาทั้งวันก็เลยทำให้รู้สึกว่า ชีวิตคนเราอ่ะ มันหยุดพักบ้างก็ได้เพราะว่าในส่วนตัวเป็นคนที่ทำงานตลอด แต่ช่วงหลังนั้นเริ่มพักๆมาบ้างแล้วค่ะแล้วก็แฟนเป็นคนที่ทำงานตลอด ก็คือคุณชายนั่นแหละ วันนี้เราได้ใช้ชีวิตแบบ slow life จริงๆก็คือไม่ต้องรีบทำอะไรไม่ต้องอะไรตกปลากินข้าว นอนดูหนังหลับ พักผ่อนแบบ ก็ อย่าลืมดูแลคนที่เรารักกันนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะปิดคลิปเลยก็ สำหรับคนที่ดูมาตั้งแต่ต้นนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามเราสองคนมานะคะแล้วก็มีอะไรเราก็จะคอยอัปเดตแล้วก็จะพาไปเที่ยว สัญญาว่าจะพาสัญญาว่าจะพาไปเที่ยวให้มากที่สุดเพราะว่าช่อง YouTube นี้ก็คือจะเก็บเป็นความทรงจำที่ว่า วันนี้เรารักกันมากๆเราพยายามหาเวลาทุกอย่างมาใช้ ด้วยกันอุ้ยเพลงพอแล้วค่ะ อยากขอใจ ก็ เห็นแล้วค่ะก็ขอบคุณนะคะที่มาดูนะคะขอบคุณมากๆนะคะคนที่มาดูก็คือกำลังใจและก็แรง support ขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ